Keep me up all night, one in a million. My lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she
สวัสดีครับผมช่อง Fire Chaenl วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของผมนะครับ นี่ครับ ชื่อ แอร์แฮม <laughs> นี่ครับปืน นี่ครับคิด นี่ครับ เปิดใช้แล้ว OA คิด มันมัวครับ มันมองไม่ค่อยเห็น L ซองมีบอกเดียวซองบอกครับ พกก็เยอะอยู่ แฟงเบด มี บางตอนนั่นแหละครับ เคมอ นี่ครับ3 วัน ตัวละคร มีแค่นี้ครับ ไอเทม ความไวเอ้ยไม่ใช่ความไวนี้ เก็บ อาวุธ ศัตรู ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ